ครับ
ขายให้แม่
นี่ หมูเนาะ
จ้าตัวสวยด้วย
ไม่ค่อยได้มี น้ำอ้อยหวานป่ะพ่อ
ชิมเลยชิม
โอ้ย
ชิมดูได้
ใส่ใส่โอ้นี่เด้
ของโบราณเฮา
ของโบราณเด้ เอาไปใส่ข้าวจีน้ำอ้อย อืมแซ่บอีหลี ถุงเท่าไหร่นี่พ่อ มีเงินจ่ายป่ะ เอาต้าบาทกับพ่อละ สวัสดีครับมื้อนี้อีสานพาเลาะอยู่ที่ตลาดธวัชดินแดง อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เดี๋ยวสิพาไปยังตลาดของกินหลายหลาย อืมแม่ค้าอย่างนี่ ผักตัวเนาะมันก็มีตาจริงๆ เว้นกินกับตำบักหุ่งแซ่บแท้
แมนปลอดสารพร้อมเนี่ย
ผักผักควาดบ่นี่
ไม่ใช่ แต่มันเป็นประเภทสลัดนั่นแหละ
เอาแล้วก็ฝากไว้นี่เด้อ
จ้ะ
มาเท่าไหร่กันแม่
สิบ
สิบบาท
อ่ะ
โอ้ย มันจะได้กำไรหลายถึงเนาะสิบบาท อันนี้ผักกระจ้อน
จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
สิบบาทที่กัน
สิบบาทคือกัน
จ้ะเนี่ยพักปัง
เอาไป แกงเส้นน้ำหมอกน้ำใหม่ก็ได้
กูจะมาแต่แต่
เป็นสามสิบกรุงเทพหมดแล้ว หนูนะตัวเท่าไหร่นี่
อันนี้ ถุงละร้อยยี่สิบอันนี้ร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อถุงหนึ่งสามตัว หนูนะหนูช่องขาวบ้านเฮาเนาะ
แมนแมน ก็ดีแต่ก็หัวจัก
อันนี้ปลาโหลด
บ้านโหลด
ปลาโหลดปลาขอกั้ง เออตกหลุมซะเนาะปลาเข็ง อันนี้กับปั้นเขาจี้นี่ แล้วปั้นตั้งแต่ปีหกแปดผมได้จนมาหอดปีหกเก้า สมเจ้ามันสมมัน
อันนี้สุปลาขาวซอย
สองถุง
ไอ้ไอ้สวยยังกับอีสานภาคสวดไหมพีด
ครับครับ สองถุง
สองถุงเป็นบ่
แล้วก็ นี่อันนี้ก็ปลา
สารพัดสวดก็ได้ไหม
เฮ้ยหนาวแท้หนาวไส้บุ
โอ้ตัวจริงกันลูกว่า
ปลาอย่างนี้แม่
โอ้อันนี้ปลานางครับปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน
ครับ
กินกินได้หอดก้าง
กินได้หอดก้างค่ะทอดกรอบ
ตัวละเท่าไหร่
อันโลห้าร้อยค่ะ
โลห้าร้อย
ครับ ไปหนึ่งเนาะหนึ่งก็ได้เด้อกินก็ได้เบิ้งชูอัน
หนึ่ง อ๋อคนละหนึ่ง
ค่ะ
บ้านเราเขาบ่เคยกินเนาะ
ค่ะเนื้ออ่อนนะคะปลานาง
อ่าเจ๊หมูขายปลาหมู
นางเอกค่ะ
ปลาบู
ค่ะ
เนี่ยอีอ้ายอีเอื้อยแม่มึงอยู่นี่ล่ะนี่ แม่มึงเกิดมาเป็นปลาบู
อันนี้ปลาเคิง
ปลาเขิง
ปลาเคิงปลาคัง
ปลาเคิงปลาข้างไอ้ปลาข้างบ่นี่
อันนี้อันนี้ปลาคังนี่ปลาข้าว
อันนี้ปลาข้างปลาข้าว
อันนี้ปลาโพง
ปลาโค้งอันนี้ปลาแดก
จ้า
ครับผม อันนี้ปลาทำไมไม่เหมือนกันนี่
ปลาอีตูปลาจอก
ปลาอีตู ปลาจอก
จ้าปลาเพี้ย
อันนี้ปลาน้ำโขงหรือปลาน้ำซี่
ปลาน้ำซีแต่ว่าเพิ่นเอิ่นเอิ่นแตกต่างกัน
อ๋
อันนี้จะเป็นปลาเพี้ยบ้านเฮาเอิ้นปลาเพี้ยปลาอีกำ
อ อืม ครับ
จ้าทางเพิ่นมาสิเอิ้นปลาอีตู
แต่ จีแต่ว่าสิ่งบ่ค่อยได้เห็นก็คือปลาหมูเนาะ
จ้าตัวสวยด้วย
ไม่ค่อยได้มี
ปลาลากกล้วย
ปลาหมูกับปลา น้ำซี่เฮานี่ติ
แม่ไม่แต่ปลาน้ำซีเขาเลยจ้ะอยู่นี่แต่ปลาบ้านๆหาเอง
อืม ปลาซิวปลาตอง
ปลาตองอันนี้ปลาลากกล้วย
ปลาลากกล้วยอ๋อ อันนี้ก็ปลาหมูคือกันติถุงละร้อย
แม่นจ้ะแต่ว่าตัวน้อย
โอ้จักบาทละปะเดี๋ยว
ปลาขาวซอยแม่ไม่แต่ปลาขาวซอยจ้ะ
ไอ้อีตัวนี้
ครับครับ
ครับไปเลยไอ้อี ครับครับไปเลย
ปลาตองขอบคุณนะครับนี่นี่นี่มาซื้อน้ำเหล้าโหลดแล้วขายซูเมอร์บ่นี่
เออที่ลงติ๊กเต็ก
อ๋อได้แม่ เออกระซ้างมันถอกเอาติดเตื้อ ปะถุงละยี่สิบห้าบาท บักม่วงดอง บักคุง ส้มผักมีแน่นอนไม่ต้นหวน
ซื้อเยอะไม่ได้ตังค์หมดแล้ว
ส้มผัก หรือได้ไปกดเอาแล้วเนาะ
มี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 ตู้เนี่ย
อันนี้บักพอกโอ้โมแมนบักกอก มะกอกนะจ๊ะ ปลารสพี่น้อง ถุงละร้อยบาทเลยจ้า ปลารส ซื้อแมงดากันนะ แมงดา แมงดานา
เอาเต่าไปปล่อยว่ะมีตัวเดียวนะ
นี่ไงเอาเอียนยังไงกระมังหนึ่งโหลดเอาไปปล่อย นี่ไงเอียน
นี่ตัวปล่อยครับ
เอออยากปล่อยอยู่นะพี่ ฟาดเคาะวันนี้ แต่กระแตน
เอาอะไรดี เครื่องเครื่องโล
ปลาตังเกต
เลือกได้จ้ะเลือกได้
เดี๋ยวขอโง่มา
เลือกได้จ้ะ วายเธอโตจริงกับในรูปก็จะ
เอียน นี่นี่เอาเอาเอาถือน้ำเพิ่นนี่
โตจริงกับในรูปก็บอกในโทรศัพท์ก็บอก
ต่อรักบาทแม่เอาไปปล่อยนี่
ห้าสิบบาทเลยแม่เนี่ย
อ่าโอเคโอเค
ปลารถ
ปลาปลารถร้านนี่คือหลายแท้
ฝากไว้ก่อน
หอยใหญ่เถอะแม่
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอา
เพิ่นรอแท้โตจริงกับโทรศัพท์ก็บ่คือกัน
เอาเอาเร็วๆมา ให้แม่วัด
สู้สองนิ้วกันนะ เย้
โอ้ รอรอรอ
ข้างในอีกไม่หมด
โอ้ยปลารสหลายครับ ทั้งปลารสแห้งปลารสสด
มาละมามาพี่มา
อ่ะแม่อันนี้ปลารสแดดเดียวบ่เนี่ย
ปลารสแดดเดียวเลย
แซ่บอยู่บ่ร้านนี้
จักเดียวละแม่
เขาจะมาคือกันนะบ่
อันนี้แดดเดียวลูก ว่าจะไม่เอาง่ายให้แม่บ่มีเงินทอนแม่สูเอาหน่อยๆนั่นล่ะเอออู้
มีแลกไม่แลกสักพันไหม
ซื้อเต้าห้าสิบบาทนะแบ่งพัน
มีแลกสักพันไหมครับ
มา อันนั้นนกเป็ด
นุกเป็ดบ่
จ้า
ผมเอาพี่เอมาพันนะ
อ๋อ นุกเป็ด
เอานี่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 ย้อนหอยใหญ่
มีหยอนหอยไงโอ้ย
ตลาดธวัชดินแดง
ใส่หอยเจ้า
หอยบ่มีมื้อนี้หอยไปเข้าขวด
อ๋อหอยไปเข่าขวด
จ้า มามาแม่แม่แม่ขายประมาณนี้มา
นี่
เอาเบิ่งดีดี
แมงดาตัวเท่าไหร่แม่
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าพุ่นตี
จ้า เออหยิบหาแมงดาหอมตัวนั้น
แม่นบอก
ค่ะก็มีเด้อลูก
กระด้างครับเห็ดกระด้างห้าสิบบาท
เอาเลขอะไรดิ
เสียดายเนาะว่าบ่ทันหอยใหญ่
เลขก่อย
โอ้บักหอย
เนาะ
ไปที่บ้านดีกว่านะ
นี่เด้หอยใหญ่
อันนี้อันนี้คุณลีบ่หอยหน่วยใหญ่ๆนะ หอยหอยที่แบบเขามาเอา
อ๋อหอยคุณลี่ ไว้ ปลาสดสดโอ้ย ปลานิลสดสด กระเจี๊ยบ ปลาหมึกทวัดสดบ่นี่
ใช่ไหมอีสานพาสวด
รู้ผักขาคืองามใช่ไหม
ตัวจริงหนายหนายังอ่อนกว่าอีก
กับพึ่งสิบแปด ปลาซิวครับเอาไปอุ นี่ปลาซิวเอาไปหมก ห้าสิบบาทหนึ่งร้อย อันนี้กำลังดังนี่ เฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาแล้วกินยังกรอบกรอบ ซื้อไปไว้ก่อนกินบ่กินก็แล้วแต่ พี่อันนี้มัดเท่าไหร่จ้า
ยี่สิบค่ะ
เก้าบาท
แม่สามารถ
นี่ สามารถหาสิบมัดละยี่สิบบาท
มาครับไปเบิ้งน้ำน้อง
รวมอันอื่นไม่ได้เหรอครับ
มันเป็นราคาที่ส่วนเดียวกันไหมครับ
อ๋อ ซื้อไปโดด
กินเยอะ
ผักสอบผักซี่ก็ซื้อไปโดด
ที่บาทละสิบบาทครับ
โอ้ผักซี่ก็งามครับ ผักซี่ เออยามนั้นมันจึงสิบ่ได้หวยหา
ถ้าถึงเลขมาแล้วมันจะมาบ่ได้ใช่ไหม
โอ้ยอีดีล่ะ อ่ะเต็มรถ อัญญะ
ตกใจนะ
ตกใจเรื่อง ผู้ใดนอนเป็นผู้นั้นก็อ้วนล่ะ จับโลด
คุณคุณนาอยู่ได้นี่แม่
พักกระเดาเจ้าขมบ่แม่
ซิมเบิง
จังวะ
เดี๋ยวซิมเบิง
ที่เมืองได้อยู่ติ
เป็นจังไดนี่
แม่นซิมเบิงจับซิมเบิงเฮ้ยจังไหนจังมาจังสี่
นี่ครับ
ข่อยเบิ่งเจ้าอยู่โทรศัพท์ตัวนี้
เอาติ
ข่อยเบิ่งเจ้าอยู่โทรศัพท์ประจำจะมันจักปีเลยนี่
เบิ่งคือกันนั่นล่ะ
ให้คนก็ดีดิ
โอ้ยนี่
ให้คนก็คัก
ด่าคนกับเจ๊งเจ๊ง
ผักกระเดาติผักกระเดาหวาน
เคยกินบ่นี่บัวเชื่อมเคยกินบ่นี่
บ่บ่เคย
อยู่ในกระปุกนี่เร็วๆ
เอาซิมก็ซิมไหม
เออมาซิมมาซิมซิมแล้วก็ไปเว้าให้ฟัง
บักบัวอยู่ กลางบึงนี่บ่
หัวบัวอยู่ในกระ อันต้มห้าผลละเนาะขุดยากคือหยังนี่เด้บ่ได้ขุดง่ายๆเด้
อือหือแซ่บคัก
ซิมมึงเอ้ยพ่อน่ะกินจะแสบค่ะ
เนี่ย น่ากลัว
อะไรเหรอ
หัวบัว
ฮะ
นี่นะ
บัวเชื่อมอยู่ใต้ตมพุ่นเด้อ
เออน่ากินว่ะเออเคยกินอยู่
อืมอร่อยกว่าเซียงซิมอีอีก
เคยกินอยู่เคยกินอยู่
เคยกินอยู่เคยกินอยู่
ซื้อแล้วเนี่ย
เอา
แล้วขุดยากกันทัน
ถุงเท่าไหร่พี่
ถุงละสามสิบค่ะ
สามถุงร้อยได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
จะถุง
ไปรอรอต่อ นี่ไงบักเขือเครือ อยู่เฮียนมันอึด <laughs> สู้ มีสิทธิ์ถืออย่างเดียวเด้อบ่มีสิทธิ์ว่า อืม เออ ไก่บ่เนี่ยไก่บ้าน ไก่บ้านตัวเท่าไหร่พี่ไอ้
ตัวร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
มีร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ใหญ่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ ฮะ มีไก่บ้านอยากกินไก่พันธุ์ อ๋อนี่อันนี้เนื้อปลาตองเหรอพี่โอ้ นี่ไงเราเพิ่งเคยเห็นปลาตองก็คือปลากาย นี่เราเอาซ้อนขูดนี่เป็นปลาแซลมอนเลย ซ้อนขูดแล้วก็มาเป็นก้อนอย่างนี้เพื่อเอาไปลาบบอก อ๋อ เนี่ย งามเนาะ นี่ ปลาตองตัวใหญ่ครับ ที่เราไปเห็นอยู่ตลาดไทยลาวไหม ปลาตองอันนี้ปลาสลาม ปลาคัง อันนี้อ่อน <laughs> อันนี้ปลาเดียดเดียวเดียวแดดแดดเดียว ก็มีผู้ขายน้องใหม่ไปแจงบัว กั้นจองครับจอง สิบบาท อ่ะพี่น้องธวัชบุรีมีหอดไข่มดแดงด้วยนี่ ไข่ปราด มาอุ้ย ไม่ก็ไปกินเลย ฮะ เนี่ยเทาครับเทา จานละยี่สิบบาท
เอา
แม่ยังไปกินแม่ ผักขมบ่
สารผ้าสวบตัวนี้จ้าสิไปต้มใส่ปลาคอใหญ่
บ่คือเป็นแสบๆเลย
พูดหน่อยยายกดติดตามตลอด
ขอบคุณครับ นี่ผักขมผักกระเดาลวกแล้ว ผม อีคือไก่หลายเถอะ ไก่น้อยไก่ใหญ่เป็ดก็มี ใส่ละใส่รีปูดองเลย เท่าไหร่เกาะ ร้อยเศร้า เอาเอาวัน วัน วันกระปุก เอาไอ้นี่แหละเขาสิน้ำมาจ่ายเอาดอก มันมั่นมันบ่แม่
มันแซ่บ
กะแม่นตัว
กินเป็นตาแซ่บว่าสันเบิ่งน้ำน้ำไหนน้ำลายไหล
โอ้คากับเป็นตาแซ่บเนาะ
แมน
คาย่ำฝนกับซ้ำนี่น่ะเนาะ
แมนน้ำนี่มันในซ้ำนี่มันบ่เกินนี่
อืม แม่นบ่
เบิ่งแล้วกินน้ำไหนขอน้ำลายไหล
ผักแป้น
รวยใส่รวยใส่
อันนี้ผักบัวน้อยบ่
แมนผักบัวหน่อย
มันเป็นตะกินก็ตำบักหุ่งแซ่บใช่ปะ
เออเอาไปนั่นน่ะสิบบาท
สิบบาทเอาเอาไปไปไป
เออ
เอาบักเขือพร้อมบักเขืออย่างนี้
เออบักเขือเช้าหนึ่งบักเขือเปาะแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บจะไปกินเด้อขอยสิเบิ่งขอยสิเป็นผู้เบิ่ง
โอเค เศร้าหนึ่ง
แมน
อ่าอีปูสอบเท่าไหร่นี่
อีปูสอบละสี่สิบ
เออบ่เอาดอก
เออ
<laughs>
แม่นครับ
กล้วยในกับ
อันนี้ลูกท้อครับ
ลูกท้อเหรออันนี้สุกยังนี่
สุกแล้วค่ะ อาจารย์ท่าแสบมันบ่นี่
ครับ
เอ้ยจำได้อยู่เด้อ
จ้า
มาผู้เดียวบ่
ตั้งใด มาแวไม่ได้แวสักทีก็เลยมาแวสนอก แมนมิตรพาน ว่าหันแว่อยู่แต่ว่าคนละทวัดอันนั้นทวัดเทศบาล แมนบ่มันบ่คือกันเนาะ อันนี้เท่าไหร่นี่ครับ สิบบาท มาขายถูกเจ้ สิบบาท ปลูกเองว่าแม่นี่อืม อันนี้ก็น่าอร่อย จานเท่าไหร่ครับนี่ เป็นสามสิบบาท จ่ายเด้อผู้ใดมีหน้าที่จ่ายเงิน โอ้หมูดอนบ่รับยุกินโลดแค่นั้นนี่ ซ่านะ กล้วยไม้ครับเอาไปลวก แม่นบ่ ใบผ้าเตี๋ย ว่ามันเอาไปลวก
เฮ็ด
ห่วยหมูแดดเดียวขึ้นเป็นตะแสบเหรอ
จ้าแซ่บอยู่ครับ
จานละร้อย
จานละร้อยครับ
อันนั้นเนื้อบ่
ครับผมเนื้อครับ
พ่อบ่เนาะพันหนึ่งนี่เนาะ รู้ตัวนะกูดิ นี่ผัก นะครับ นี่เขาเจ้ากำลังมัด แซ่บแล้วเนาะสู้รสหลาย
นัวแล้วก็รูปรอค่ะพอได้เจอแต่โตจริงแม่ แม่เบิ่งเป็นตาแซ่บ
บักเขือก็เป็นแต่กรอบใช่ไหม
บอกอยู่เสื้อแม่เนี่ยเอาไปเอาไปกินเออออกอันนั้นเนี่ย
เราเอารถเก่งมานะไม่ใช่สิบล้อนะ
เออเราเก่งเหรอ
ใช่
ห่วยซื้อไปโลด
ลูก
เอานี่นี่นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อันสายบัว กินกับตับกคุง อืม เท่าไหร่นี่แม่ สิบบาท ก็ไกลไปหนองพอกสิแม่หนองพอก บ้านอยู่หนองพอกนะแม่ ยี่สิบบาท โอเค หืมทางนี้คือเป็นตะแสบเถอะปะนี่ เชื่อแรกที่นี่เขามาตลาดนี่มีแต่ไก่ นี่ละมาดูแล้ว บักระมุด ลูกท้อ บัก นี่นี่บักเขือนี่เป็นตะแสบ นี่กินตะบักหุงแซ่บแสบเลยนี่ How much? สามบาท เอาไป
เอาเสียงค่ะตำ
อันหนึ่งพอครับ
ตำบอกมันติ
ตามมากันเลย <laughs> นี่เนาะ เออคอยนี่ละ อืม ผักขากับงาม
ขาค่ะ
ผักขามัดเท่าไหร่จ๊ะ
อันละสิบบาทค่ะ
เอาสี่มัด
สี่มัด ข้าวโพดเอาไหมคะข้าวโพด
ข้าวโพดเอาครับผักขาสี่มัดครับ
ถ่ายรูปน้ำแน่
เหลือบักคุ้งเฮิมได้ป่ะนี่
โอ้แม่น้ำคงสุก
อันนี้สุกดิ เอาเนื้อว่าบักคุ้งเหลือง
อันนี้มันให้สุก ก็มาเพิ่มเพิ่มอยู่อันนี้มันท่าน
อ๋อมันมันพันเหลือง
แม่นอันนี้ ถ่ายรูปน้ำแน่
โอ้แต่ว่ามันน่าจะสุกแล้วมั้งอันนี้ นี่พี่น้องบักแตงบักแตงขาว บักแตงขาวเนี่ยบักอือเท่าไหร่ครับนี่
จานละยี่สิบค่ะ
สาบาท
จ้า
อืม
ห้าบาททุกอย่างมีแต่ถั่วสุก
บักบวบพร้อม
บอกไปกับปลูกเองค่ะใช่ไหม
อืมเอาไปบนเราไปอย่างเดียว
ผมว่าแป๊บนะ
จ้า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 ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่ะ น่ะเอาเลย บอครับ อืม บักทั่วกับบ่เอาครับเพราะท่านอยากบักทั่ว หนึ่งใบเป็นใบกระเทียม ต้นหอมนะจ๊ะ ใบกระเทียม โอ้ผักหลายครับ ผักเยอะมาก นี่ ว่าสิมาทายนี่มีแล้วทอดหอมๆนี่
แม่นได้ลูก
เขาเอิ้นขนมหยังแม่นี่ ขนมดอกบัว ใบบัวส่วนเนาะสีเขียวเนาะ อันนี้ก็ข้าวต้มหมกโอ้ยข้าวต้มผัด ข้าวย่าง มือด้านก็ดอก ฮะ ที่ถือรางวัลที่หนึ่งบ่บ่นี่ บ่ขึ้นหลายเนาะ ใบกระเทียมบ่นี่ อ่าในพ่อร้านแล้ว สิบบาท อันนี้ดองเป็นแล้วเหรอ
ยังไม่เป็นเพิ่งดองวันนี้
อ๋อเพิ่งดองวันนี้
กะทิเป็นกินได้ค่ะ
ได้ใบกระเทียมแล้ว สุมีเงินจ่ายบ่นี่
แม่โป้ไว้ก็ได้แม่แฟนคลับมา
ใบกระเทียม
มีสามหน่วยเนี่ยสิสุกบ่ ต้มมะสุกกับสิไปเอา
แม่อิหยังดอกอิหยังนี่
จ้า
ผักอีหุ่ม
ดอกมะรุมค่ะ หน่วยมันจะ
อ๋อ ผักอีหุ่มบักมี่เอาไปซุป นี่ไงหน่อไม้ก็เจอแล้วโอ้เดี๋ยวกินแกงหน่อไม้แล้วล่ะมัน ละห้าสิบ นี่ อันนี้ใส่แกงหน่อไม้ได้ปะวะ ก็สิบ่ได้ดอกเนาะ อืมดอกผักอีหุ่มบ่ติ
เป็นทำไมล่ะบ่
ฮะข่อยก็ไปสวดลวดไปสู้มองกันละ
นี่ดิ
ฮะเออเห็ดพร้อมเอาตา อันนี้เห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวเห็ดเฟียง เอาถือเข้าไปสูน่ะ
ไม่
เอา
ซื้อมันนี่เนาะ
ว่ามีคนถือให้กูซื้อเอาแล้ว
ใช่ครับ
ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง อ่ะครับเดี๋ยวเขามาซื้อของคนกันเท่าไหร่นี่แม่ สามอันสิบ จังซิมก่อนเนอะ ต้องลองก่อนเหรอ อืม ครับ
ขายให้แม่หน่อย
สิบบาทแล้วแม่ กระเทียมเนี่ยคนย่างรอหาบ่มีคนจะไปน้ำหนีมีกันบัดนี้
สวยไหม
สวยมาก <laughs> อยู่ร้านใดแม่จะอยู่ร้านใด
หกอันยี่ลูก
คือห่อนเทละแม่
น้องเปาน้องเอาเปลี่ยนอันใหม่ก็ได้ลูก
เอาอันเย็นๆก็ได้ครับ สามอันเท่าไหร่นะ สามอันสิบบาท นี่
อร่อยอร่อยอร่อย ร้านเปิดครับ
อืม แซ่บกว่าตลาดนั่นอยู่
มาวัดไม่ถึง กินมาไม่ถึง
อือหือ อร่อยมากขนมดอกบัวแม่ยังเนี่ย
ไม่ตุ้มค่ะ
แม่ตุ้ม แม่ตุ้ม อร่อยมาก หูแซ่บอีหลีอะรู้ว่าเขาหิวเขาปะ อันนี้อะไรแม่เนี่ย
ข้าวเหนียวปิ้งลูกเผือกกระถั่ว
เผือกกับถั่วแม่บีบีมาดิเดี๋ยวผมจะซื้ออยู่หรอก อ๋ออันนี้เผือกนี่ อันนี้อันจักบาทเกาะ สามอันสิบเหมือนกัน อือหือ แซ่บ แม่เหลือนึงนี่ที่ไหนมันเบิด ต้มพับ พอดีข้ามเลย นี่ อือหือ อืม แซ่บไปเลย ไม่ย่องเลย อืม แม่ก็ห่ออันนี้สองอันนี้สองอันนี้สองไง ตามอันสิบไงเอาตามราคานั่นน่ะ โอ้ แค้น <laughs> ใบสีคืองามเนี่ย โฆษณากันนะเอาโฆษณากระโดด
บอผู้ให้ไปถามผู้รอผู้
โอ้ยปัดว่าหันคือว่ากูดีเถอะ ตลาดอาหารตามฤดูกาลก็ว่าได้
แมนครับมีตลอด
ตลาดแรงมันบอมันเป็นตลาดแรงบอ
ตลาดแรง มาโหลดมองจอรถผู้อื่นจอดมองจอรถเป็นพันล้านคุณจอดทั้งสะพาน
แมนบอ
เนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับ หาบอกพริกรอแล้วก็แล้วแล้ว ครับครับ อยู่บ้านแก้งครับ วัดศรีสะอาดนั่นแหละบวงสรวงวันที่เจ็ดไปเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวหลังนาบ้านขาย
แมนแมนขายคือเก่า จ้า ไปเอาอีกบ่เต้านะ
รู้เหรอ
ฮะ นี่แล้วขายขนมบินบ้าพี่น้อง บ้าบิน สูตรทวัดบุรีบ่นี่สูตรทวัดดินแดง
สูตรสวัสดิ์ดินแดงค่ะว่าแซ่บให้ฉีก
อันนี้มันบ่นี่
แมน
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
อันนี้เผือก
ซิมได้บ่ซะ
ซิมที่ละค่ะ ค่ะซิมหน่อยนึง
ปาดซื้อเอาสนะบ่ซิมหัวมันละ
ว่าเพิ่นได้กินเปียกค่อยสั้นกินมันค่อยแข็ง
อ่าก็ว่าไปละเนาะเนี่ย กินเปียกแล้วนี่
เอากระจักก็สิว่ามาซื้อขนมเด้อกระจักก็บ่เจ้าดิเรื่องว่า
มันห้านาทีย่าง บ่
แมน
แซ่บเนาะ
บ่แซ่บตั้งแต่มันเลยว่าพี่ก็แซ่บนี่เอาไปให้ซิมนั่น
ข่อยสิว่าเป็นบ้าก็เก่าซะบ่
เออก็กินแล้วก็แห้งสิเป็นบ้าก็เก่านั่น
เนี่ย
มันโกนหนวดหวังดิผู้ดีก็ดีอยู่
อือหือ
น้องพ่อแม่
หูบักพร้าวแซ่บแห้ง
แซ่บยังไงวะ
บักพร้าวบักพร้าวแน่นๆเลย เอออร่อยกว่าอยู่กรุงเทพนะ กรุงเทพมีแต่แป้ง
อีหลีแล้ว
อืม ทักนี่กับข้าวกี้
เบิ่งประจ
แม่บ่แม่
ำ
ลงไปใส่ลงไปตั้งประเทศตอน
กล้วยมันกล้วยม้วนกล้วยเสียบกับแม่นเล่าเลยยังไม่ถึงร้อยเลย
เริ่มจะแค้นแล้ว
เออมันคือรูปรอแท้
เริ่มจะแค้นแล้ว
คนไหลคือรูปรอแท้
อ่าเราพี่น้องครับผมพูดเด้ อยากมา หาอาหารพื้นบ้านเด้อพี่น้องตามฤดูกาลมาโลดเนาะแม่เนาะ
ทำไมรูปหล่อจัง
ขอบคุณครับ
เป็นดาราบอ
ตลาดธวัชบุรี
เบอร์
ตลาดธวัชบุรีดินแดงธวัชดินแดง
ดารา ดาราเด้
ขอบคุณครับ
มาแทนลูกกับ
ขายอะไรหรือ
ข้าวเหนียวปิ้งครับ
ข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งจะไหนก็เห็นตะไบตอง
ข้าวเหนียวปิ้งอยู่ข้างในใบตอง
อ๋ออันนี้อะไรข้าวเขิบเหรอ
นางเล็ด นางเล็ด
อ๋อนางเล็ก
บ้านบ้านเฮาเอิ้นขนมเรียนเม็ดนะเนาะ
อ๋อแมนขนมเลี่ยนเม็ด
ขอบคุณนะครับโอ้ยรอเนาะกูว่าไร
แล้วมาซื้อน้ำเหล้าโลดบ่ซื้อกับมันซิมฟรีกันนี้ย่างนี้ก็ได้ดอก ครับขอบคุณครับ เอาสมป้าเพิ่นเอาไปและบ่
เอาละจ้า
โอเค